ข่าวเศร้า คนจนดูด่วน บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเข้า พรุ่งนี้เป็นงวดสุดท้าย เงินอะไร ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวเศร้านะคะที่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเงินเป็นงวดสุดท้ายนะคะ ซึ่งทางรัฐบาลนะคะ ก็จะทำการโอนเงินให้กับผู้ที่ถือบัตรคนจนเป็นงวดสุดท้ายในวันพรุ่งนี้นะคะ ส่วนจะเป็นเงินอะไร และรายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งเป้าหมายนะคะของโครงการที่ทางรัฐบาลช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งก็มีเป้าหมายเพื่อเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะคะ ซึ่งก็ได้เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ โดยผู้ที่มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเงินเยียวยาอีกแค่หนึ่งงวดสุดท้ายในปลายเดือนนี้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ผู้ที่มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ที่มีอยู่ประมาณ สิบสี่ ล้านคนทั่วประเทศนะคะ ก็จะได้รับวงเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า จากโครงการเราชนะจำนวนทั้งสิ้น แปด งวดด้วยกันนะคะ ซึ่งก็จะจ่ายให้งวดละ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทถึง เจ็ดร้อย บาทตามประเภทของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ ทางรัฐบาลนะคะ ก็ได้ทำการจ่ายเงินโครงการเราชนะให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ งวดแรกเมื่อวันศุกร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ และก็ได้โอนต่อเนื่องทุกวันศุกร์นะคะ ก็โอนมาแล้วทั้งสิ้น เจ็ด งวดด้วยกันนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็จะมีการโอนเงินไปแล้วทั้งหมด เจ็ด งวดนะคะ ซึ่งก็จะเหลือวงเงินอีกแค่ หนึ่ง งวดสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ที่จะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนในปลายเดือนนี้นะคะ ซึ่งวันที่ที่จะโอนเงินโครงการเราชนะงวดสุดท้ายให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะโอนในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งก็จะเป็นวงเงินโครงการเราชนะในงวดที่ แปด นะคะ หรือว่าเป็นงวดสุดท้ายนั่นเองนะคะ ก็จะโอนเข้าผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็ไม่ต้องรีบใช้วงเงินให้หมดภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะคะ เพราะว่าวงเงินโครงการเราชนะสามารถสะสมอยู่ในบัตรคนจนได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเกินวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องยังใช้เงินในบัตรคนจนไม่หมดนะคะ ทางรัฐบาลนะคะ ก็จะตัดวงเงินทิ้งทันทีเลยนะคะ หากว่าใช้ไม่หมดนะคะ นี่นะคะก็คือข่าวเศร้านะคะ ที่เงินโครงการเราชนะที่ทางรัฐบาลช่วยเหลือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะทำการโอนเงินอีกแค่หนึ่งงวดสุดท้ายเท่านั้นนะคะ นั่นก็คืองวดวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นเงินงวดสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ทางรัฐบาลจะทำการช่วยเหลือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ในโครงการเราชนะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ